รู้ป่ะว่าสักวันหนึ่งคุณต้องตาย
รู้
รู้ครับผม
คิดว่าความตายคืออะไร
ถ้าตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราจะคิดว่าความตายคือการไปนรกการไปสวรรค์แต่ปัจจุบันเนี้ยนะความตายเนี่ยมันเหมือนแค่เราตายเฉยๆอะ เราไม่อยู่บนโลกนี้แล้วแค่นั้นเลยมันเหมือนแค่ต้นไม้ต้นหนึ่งอะที่แบบแห้งแล้วก็ตายจบมันไม่มีผีต้นไม้มีอะไรไม่มีที่ความตายแตกต่างกันแต่ละช่วงวัยเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเรารู้น้อยแล้วมันจะมีสิ่งที่คนเขามาดีพิกเขามาสร้างภาพให้เราเห็นว่าเอ้ยเวลาเราไปวัดเราจะเห็นว่านรกอย่างนี้นะอ่านการ์ตูนเฮ้ยสวรรค์เป็นอย่างนี้นะดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าอ๋ออันนี้คือนรกสวรรค์นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น after life มันก็จะทำให้จินตนาการของเราเกี่ยวกับความตายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราโตมากขึ้นเราใกล้วิทยาศาสตร์มากขึ้นเราจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆหรือว่าเราแค่สลายไปเราแค่หายไปแล้วก็พอเราไปอ่านพวกประวัติศาสตร์มากขึ้นเราก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วไอ้การตายแล้วไปนรกสวรรค์มันอาจจะเป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้คนอยู่ในกฎระเบียบมากขึ้นแค่นั้นเอง คือใครจะเชื่อแบบไหนมันไม่ใช่เรื่องผิดมันก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยตายแล้วคุณจะไปสวรรค์หรือนรกจริงหรือเปล่าหรือตายแล้วแค่สลายหายไปเฉยๆแม้ว่าจะมีคนเคยบอกว่าเฮ้ยผมหยุดหายใจไปชั่วโมงหนึ่งแล้วผมไปเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มาด้วยความที่วิทยาการสมัยปัจจุบันมันไปไกลมากจนแบบเราก็คิดว่าไอ้สิ่งที่คุณเห็นมันเป็นเคมีในสมองคุณในขณะที่คุณหยุดหายใจไปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะตอนที่คุณฝันน่ะมันเรื่องจริงปะล่ะคุณบินได้คุณอะไรเงี้ยซึ่งพอคุณบอกว่าเอ้ยเราตายแล้วเราไปเจออันนี้อะไรมันยังพิสูจน์กันไม่ได้ครับก็เลยกลายเป็นว่าใครอยากเชื่อแบบไหนแล้วแต่ความพอใจ
แล้วคิดว่าความตายคืออะไรฮะ
แบ่งออกเป็น2ประเภทนะตายแบบแรกเนี่ยคือการสิ้นอายุไขก็คือการดับสิ้นอ่ะแบบว่าตายจบไม่มีอะไรต่ออีกแล้วแบบที่2เนี่ยคือการตายเชิงเปรียบเทียบนะเช่นตายทั้งเป็นตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะอะไรเงี้ยตายทั้งเป็นเนี่ยมันหมายถึงว่าการมีชีวิตอยู่อย่างขมขื่นโดยที่เราไม่สามารถแก้ไขหรือทำอะไรกับมันได้เหมือนเราได้ตายไปแล้วอะไรเงี้ยเลยเป็นคำว่าตายทั้งเป็นหรือว่าตายจากกันแปลว่าการที่เราไม่สนิทกับคนหนึ่งมากๆห่างกันออกไปมากๆจนเหมือนไม่มีอยู่กันไปอีกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนตายจากกันไปแล้วหรือว่าไปตายเอาดาบหน้าก็คือกลัวว่าไม่รู้ว่าภายภาคหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่บ้างมันจะเป็นเรื่องร้ายๆเรื่องที่กูอาจจะต้องไปตายข้างหน้านี้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ากูขอไปก่อนเพราะตอนนี้มันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยหรือไม่ได้คำว่าตายตายก็คือจะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงอ่ะไม่รู้มาก่อนว่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าการตายเชิงเปรียบเทียบเนี่ยมนุษย์จะผูกเรื่องความตายกับอะไรที่เป็นแง่ร้ายเสมอมองว่าเป็นความทุกข์ความโศกเศร้ากลัวกับสิ่งที่ยังไม่รู้จักซึ่งอารมณ์ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี้ยมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของคนเป็นไม่ใช่ของคนตาย
แล้วกลัวตายหรือกลัวคนที่เรารักตายไหมฮะ
ถ้าถามว่ากลัวการที่ตัวเองจะตายไหมผมว่าผมไม่กลัวการตายนะผมไม่ค่อยมีสิ่งที่อยากได้สักเท่าไหร่แล้วคิดว่าการมีชีวิตอยู่แม่งไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นนะแน่นอนแหละว่าตอนเด็กหรือตอนวัยรุ่นอะไรเงี้ยเรื่องสนุกแม่งเยอะไงมันก็สนุกดีในการที่จะมีชีวิตอะแต่พอยิ่งแก่ยิ่งเจอโรคภัยไข้เจ็บการมีชีวิตอยู่แม่ง ไม่ได้ง่ายและสนุกขนาดนั้นอะผมว่ามนุษย์อะแม่งมีอายุไขมากเกินไปเว้ยจากการที่วิทยาศาสตร์แม่งก้าวหน้าแม่งเลยทำให้สามารถรักษาคนแล้วชีวิตแม่งอยู่นานเกินคำว่าความสุขแน่นอนแหละว่าการมีชีวิตเนี่ยมันทำให้ได้เจอความสุขแต่แน่นอนว่าแม่งเจอความทุกข์เช่นกันและความทุกข์เนี่ยมีในปริมาณที่มากกว่าถ้าคุณยิ่งอายุเยอะถ้าคุณไม่ต้องเจอทั้งความทุกข์และความสุขเลยอะถ้าคุณไม่มีอยู่เลยอาจจะ happy กว่าตอนนี้ก็ได้อะเหมือนพระพุทธเจ้าเงี้ยที่เขาเลือกที่จะแบบไม่เกิดอีกแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเลือกได้อะทางนั้นแม่งก็เป็น choice ที่ดีนึกออกปะกลัวไหมอะไม่กลัวผิดหวังมากกว่าที่การตายอะเราไม่สามารถมีสิทธิ์เลือกเองได้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่มนุษย์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการเลือกเกิดแล้วอย่างน้อยเราน่าจะสามารถมีสิทธิ์ในการเลือกที่จะตายได้อะเพราะฉะนั้นเราเลยเห็นบางประเทศที่เขาจะมีการการุญยฆาตที่เป็นสิทธิของประชาชนประเทศเรายังอีกไกลกว่าจะไปถึงจุดนั้นเพราะว่าแค่เรื่องปากท้องสวัสดิการภาครัฐอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ค่อยโอเคเลยกว่าสังคมมันจะแบบศิวิไลไปจนแบบว่าไอ้เหี้ยไม่มีสิทธิ์ไหนที่เขาจะต้องถามหากันอีกแล้วอ่ะแม่งก็ไปถามหาถึงสิทธิ์ของการมีชีวิตอยู่ไอ้เหี้ยกูควรจะเลือกได้เองหรือยังว่ากูสามารถตายได้แล้วนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบทำไปแล้วแล้วมันต้องมาเป็นขี้ปากสังคมว่าแบบไม่น่าอย่างทำอย่างนั้นเลยไม่น่าทำอย่างนี้เลยคิดสั้นจังเลยอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยเป็นสิทธิ์ของกูป่าวะอะไรเงี้ยส่วนคำถามที่ว่ากลัวคนที่เรารักตายไหมเหรอผมก็ว่าผมก็ไม่กลัวอีกอะแน่นอนแหละว่ามันอาจจะเกิดความเสียใจเกิดขึ้นว่าแบบเฮ้ยเราไม่อยากเสียคนที่เรารักไปเลยหรือเราอยากให้เขาอยู่ข้างๆเราอยากให้มีเขาอยู่เราอยากให้เขายังอยู่กับเราตลอดไปอะไรเงี้ยแต่เห็นอะไรบ้างในรูปประโยคเหล่านี้เราอยาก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 มันไม่ได้เป็นการทำเพื่ออีกฝ่ายการที่เราไม่อยากเสียคนรักไปมันคือการทำเพื่อคนเป็นทั้งนั้นเนอะปะซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดนะที่เราจะแบบว่าไม่อยากให้คนที่เรารักตายแต่ว่าเราอาจจะต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าการคิดทั้งหมดตรงนี้มันคือการทำเพื่อตัวเองซึ่งก็ไม่ผิดเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวที่คนที่ผมรักจะต้องตายวันที่พ่อผมตายเนี่ยผมโคตร happy เลยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องทรมาน กับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เขาเป็นอยู่แล้วแม่ผมไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายจากการรักษาพ่อผมอีกแล้วหรือว่าพี่สาวพ่อเนี่ยไม่ต้องออกจากงานเพื่อมาดูแลพ่อผมเป็นปีๆอีกแล้วเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองได้แล้วเห็นป่ะว่าการตายบางครั้งแม่งดีกว่าการมีอยู่เยอะ
แล้วกลัวตายหรือกลัวคนที่เรารักตายไหมครับ
ตอนนี้กลัวคนที่เรารักตายมากกว่ากลัวตัวเองตายอย่างพ่อแม่ของเราพ่อแม่ผมนะคุณพ่ออายุประมาณเกือบ70แล้วคุณแม่ประมาณ65อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้กลัวกับความตายของคุณพ่อคุณแม่มากเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติเราเคยเห็นคุณปู่คุณย่าเราเสียอะไรเงี้ยเรารู้แค่ว่าตอนนี้อยู่ใกล้ๆท่านให้เยอะเพราะว่าเวลาท่านเหลือไม่เยอะแล้วคือไม่ใช่การแช่งนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นแน่นอนคุณพ่อเคยเป็นสโตรก1ทีแล้วเข้า ICU 1ทีเราเหมือนผ่านความตายกับท่านมาแล้ว1ทีเหมือนยืนกับแม่กับน้องแล้วว่าเอ้ยพ่ออาจจะไม่รอดอะไรเงี้ยผ่านมาแล้ว1รอบเพราะฉะนั้นเราเหมือนแบบเราทำใจได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะเสียใจ แต่ว่าเรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นใกล้ๆแล้วแต่คนที่จะเสียใจมากๆคือลูกเพราะเหมือนแบบเรายังไม่เคยเจอฟีลลิ่งนี้มาก่อนว่าแบบเฮ้ยการมีลูกคือความสุขแบบไหนอะไรเงี้ยเรากำลังแบบมีความสุขแบบใหม่ทางนี้อยู่ถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาเดินออกไปที่ถนนแล้วโดนรถชนแล้วเขาเสียเขาตายขึ้นมาเงี้ยโอ้โหอยู่ยากมันจะอยู่ยากมากเพราะว่าเรายังไม่เคยชินกับความสุขแบบนี้แล้วอยู่ดีๆเราไปเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนฝั่งที่เป็นตัวเองตายแล้วจะกลัวไหมเนี่ยเรียกว่ากลัวถ้าในกรณีที่เรายังไม่ได้สอนอะไรลูกบางอย่างหรือเรา ทิ้งเงินไว้ให้ลูกไม่พอยุคปัจจุบันมันใช้ชีวิตยากนะคือถ้าวันหนึ่งอ่ะผมหาเงินพอแล้วแบบไอ้เหี้ยวันรุ่งขึ้นตาย โอเคพอในที่นี้คือพอให้เขาทำอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะทำมีคำพูดคำหนึ่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือใครไม่รู้คือจงหาเงินมากพอที่จะให้ลูกคุณเอาไปทำอะไรก็ได้แต่อย่าเสือกหาเงินมากเกินไปจนทำให้ลูกของคุณไม่ต้องทำที่อะไรก็ได้ จะเห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างตอนนี้ของคนอายุประมาณ40แล้วมีครอบครัวมีลูกอ่ะส่วนใหญ่จะยึดโยงอยู่กับลูกซะมากกว่าตัวเองตอนนี้ถามว่าพร้อมตายไหมได้
คิดว่าตัวเองตายได้ตอนไหนครับ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยครับคือหมดห่วงก็คือหนึ่งคือผมได้สอนสิ่งที่อยากจะสอนลูกไปแล้วนั่นคือสมบัติอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทิ้งไว้ให้ลูกหลานได้ซึ่งมันเป็นสมบัติที่จับต้องไม่ได้มันจะมีสมบัติที่จับต้องได้คือมีที่ดินให้ลูกมีทรัพย์สมบัติให้ลูกอันนั้นคือแบบหนึ่งแต่อีกแบบหนึ่งอ่ะคือแนวความคิดสอนให้เขาเป็นคนดีก่อนโตขึ้นมาให้เขาเจอกับโลกที่มันอยู่ยากในปัจจุบันแล้วเราบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยทำไมคนนี้เขาถึงทำอย่างนี้ลูกแล้วก็ลูกควรทำตามเขาหรือเปล่าลูกควรคิดยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราอยากอยู่สอนจนเขาโตจนเขาเข้าใจโลกมากๆก่อนแล้วเมื่อเขาเป็นคนที่เรารู้สึกว่าไอเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ได้หลังจากนั้นคือแบบไปได้เลยครับ ฉีดยาให้ฉันไปตายไปเถอะหมอเนี่ยได้เลยต้องบอกว่าสำหรับส่วนตัวนะครับเรียกว่าได้ทุกอย่างครบตามฝันแล้วถามว่าตอนนี้พร้อมตายหรือยัง สลักเดียวเลยคือลูก
คิดว่าตัวเองตายได้ตอนไหนครับ
ตลอดเวลาตอนนี้เลยก็ได้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเป็นคนกำหนดเองได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดมีสิทธิ์ได้เลือกตายเองก็คงจะดี ผมว่าบุคลากรก็จะมีคุณภาพกว่านี้นะ ถ้าเรารู้ว่าตัวเองตายเมื่อไหร่แน่ๆ เราจะได้วางแผนการเงินให้ดีก่อน ว่าเราจะไม่ต้องทำงานหนักหาเงินมากเกินไปจนสุดท้ายตายก่อนไม่ได้ใช้เงิน หรือว่าเราจะไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปจนสุดท้ายแล้ว ไม่มีเงินมาดูแลบั้นปลายชีวิต แล้วไปลำบากจนวันตายอ่ะแม่งก็วกมาเรื่องเดิมว่าไอ้เหี้ยเราควรมีสิทธิ์เลือกที่จะตายเองได้ ถ้าเกิดเรามีสิทธิ์เลือกวันตายของตัวเองได้ทุกคนบนโลกจะมีคำตอบของตัวเองว่าตายได้ตอนไหน
แล้วถ้าตายแล้วอยากถูกจดจำแบบไหนฮะ
มันจะมีการจดจำ2สเกลส่วนตัวนะครับคิดว่านะ1คือสเกลแบบอู้สาธารณะอยากเป็นคนที่แบบโอ้คนนี้สุดยอดไปเลยมีอนุสาวรีย์ให้เขาไม่ต้องผมไม่ชอบเป็นที่จดจำของคนเยอะๆมีความคิดเสมอว่าทุกๆคนในสังคมอ่ะควรจะเก็บ disk space หรือว่า hard disk ของคุณเอาไว้จำว่าพ่อกับแม่ทำอะไรไว้ให้คุณบ้างหรือคู่ที่มีพระคุณของคุณทำอะไรให้คุณบ้างอยากแค่เป็นที่จดจำของสเกลเล็กก็คือคนในครอบครัวจำไว้ว่าแบบเฮ้ยป้าแม่งทำอย่างนี้ไว้นะป้าเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้คือเหมือนแบบว่าเรามีภาพลักษณ์ที่เราอยากสื่อสารออกไปให้ลูกเราเห็นว่าหนึ่งนะต้องเป็นคนดีของสังคมนะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี mindset อันนึงที่อยากให้คนในครอบครัวจำอยากให้เขาจำว่าเรา รักเขาแค่นั้นเลยไม่ใช่ว่าแบบป้าให้เงินไว้เยอะป้าอดหลับอดนอนทำงานอันนี้ให้เพื่อทุกคนไม่ต้องจำแค่ว่า ป้ารัก แค่นี้พอเลย
แล้วถ้าตายแล้วอยากถูกจดจำแบบไหนฮะ
ไม่ต้องจำก็ได้สักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ลืมบอกตรงคุณอยากจำผมขนาดนั้นนะคือแบบกูไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตมึงขนาดนั้นนะไม่ต้องจำสักวันหนึ่งมึงก็ลืมกูไปเถอะผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าคุณจะจำผมได้หรือเปล่าเพราะผมตายแล้วอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของคนเป็นทั้งนั้นอ่ะคนตายสุดท้ายแล้วไม่ต้องคิดหรอกว่าใครจะมาจำเราได้แต่จะทำยังไงให้ในตอนชีวิตอยู่เนี่ยมีความสุขทุกวันไปจนวันตายอันนั้นสำคัญกว่าความตายเนี่ยจะทำให้คุณถูกลืมแต่ความสุขในขณะที่คุณมีชีวิตเนี่ยมันน่าจดจำ